ครับสวัสดีครับผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับวันนี้มาติดตาม นาข้าวที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของวินไปนะครับเนาะใช้เองเลยครับอันนี้พามาชมอันนี้ฝั่งนี้เป็น สิบกว่าไร่นี้จะเป็นอ่า อ่า พันเมโจ้นะครับเนาะแล้วก็นี่จะเป็นอ่าข้าวกคหก ครับกคหกนะครับตัวนี้ มาเที่ยวเที่ยวชมได้ครับอันนี้เป็นของวิน ครับ อันนี้เป็นนาหยอดนะครับใช้รถหยอด ครับเป็นอ่าพันเมโจ้ครับดูครับ
ดูดูดู
เที่ยวชมดูได้ดูงวงอันนี้แค่ปุ๋ยเม็ดแค่ครั้งเดียวนะครับใส่ครั้งเดียวตอนอ่า อ่าใช้รถหยอดเสร็จเอาปุ๋ยเม็ดใส่เลยนะครับใช้เอเวอเรสต์ อ่าสามกระสอบ ยูเรียสามสิบกิโลผสมกันนะครับ นี่ครับ ได้ผลผลิตดีมากครับนี่เป็นนาข้าวพันธุ์แม่โจ้นะครับเนาะ ครับสวยครับดูครับดูงวง ครับ ครับดู ใครๆว่าใช้ปุ๋ยอะไรก็ว่าใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เนาะ ต้องทดลองเองก่อนถึงจะรู้นะครับเนาะอันนี้ทดลองเองนะครับใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ดูครับดูชมดูได้ นะโอ้ถ้าไม่ติดไม่ติดแรงไม่ติดอ่าฝนนะ โอ้ผลผลิตดีกว่านี้แน่นอนครับ ดีจริงๆครับปุ๋ยครับอันนี้ใช้ตัวเองถ้าเราไม่ใช้ตัวเองเราไม่รู้ครับอันนี้ใช้ตัวด้วยตัวเองมาก่อนถึงรู้ครับ ดูงวง เต้าพันเมโจ ดูเลยครับถ่ายให้ดูเลยอันนี้เป็นของวินเองนะครับ ครับของวินเองเลย ครับ นี่ครับ นี่จะเป็น ของวินครับสวยครับดู ครับ ใครมาถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรก็บอกว่าเอเวอเรสต์ นี่ครับปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่ครับได้ผลจริงๆครับนี่นาข้าวของวินเองเลยนะครับรับประกันเลยถาม สามารถถามได้เลยครับนี่ ถ้าไม่ขาด แล้งช่วงก่อนนะโอ้โหผลผลิตได้ดีกว่านี้แน่นอนครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ